พี่น้องมา ตำปลาหมึกแซ่บๆกันกับพ่อหนุ่มอืมเฮียเฮียเฮีย อืม ตำหมึกกระดอง แซ่บๆ ตักใส่ก่อนโอ้เอา รัว เบิดบ่เนาะบาดเนี่ยเนาะเอาเอาละบาดเนี่ยแคบหมูบาดเนี่ย ใส่แคบหมูด้วยยั่วๆสวัสดีครับคือครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยแซ่บนัวได้เพิ่งได้มา วันนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องลงทะเลพี่น้อง ตำ หมึกกระดองแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออม มาได้พี่น้องเนื้อต่างประเทศในประเทศอันนี้ก็แคบหมูนะใส่อีกหน่อยหน่อยพุด ในละซ้อนนะ มาแซ่บๆกันพ่อน้องออมบ่อะไรอย่าห้างพี่น้อง หมึกกระดองตัวกำลังกินเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อน้องออมตักให้เบิ่งเห็นบ่ โฟกัสบ่ แซ่บๆบ่โอ้ล่ะโอ้ย่อยหยดๆมานำ อืม อืม ว่าไม่แซ่บ ยำพึดๆ ผักกระไร พุ่มใส่ ตัวกำลังกินเลย แซ่บ อืมอืม แซ่บ อืม เอา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องนำ อืมครับ เต็มเต็มคำไปเลย เผ็ด ตักทานลงไปเลย นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งบ่เนี่ยเพิ่น น้ำปลาร้านัวๆน้ำ อื้อหือ แซ่บ น้ำ อืมยุง ยุงเยอะมาก ขออนุญาตใช้มือ ตัวท้าย นำ อร่อยแซ่บนัว สุดยอดเลยพี่น้องโอ้เหลือแต่น้ำมากับในประกอบ เอาอีพี่นี่พอวางก็มีอย่างไร ได้ตำปลาหมึกกระดองโอ้ตัวกำลังกินพี่น้อง ตำโอ้เข้าเครื่องดีขนาดนั้น เอา ฝากพี่น้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อน้องเนี่ยกันมากกดไลค์ถือใจกดแชร์กันผู้ใด อันบ่มักก็เลื่อนผ่านพี่น้องบ่ดราม่ากันเนาะ คันบ่มักก็นั่งเบิ่ง ให้กำลังใจก็ได้ ขอให้พี่น้องปังๆทุกช่องที่พี่หน้าเจอไหมอีพี่นี่พออวมเลิกงานมาคำจุนคำช่วงนี้เขาก็เศร้าที่เลิกมาเด็กแน่น้อยสองทุ่มสามทุ่ม นี่มาถ่ายคลิปหูแจ้งตาใส จะเบิ่งกันไหม อีพี่อะยังเบิ่งกันว่า พออวมเป็นอย่างสู้พี่น้องเบิ่งขอให้พี่น้องปังๆช่องครับสวัสดีครับ